สวัสดีนักศึกษาที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้อาจารย์ก็จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีกับสิ่งแวดล้อมคราวที่แล้วอาจารย์ได้ให้แนวคิดเกี่ยวกับด้านวิทยาศาสตร์นะครับศึกษาศาสตร์เนาะแล้วก็เทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมนะครับวันนี้ก็ เป็นการนำเสนอแนวคิด อีกอย่างหนึ่งที่จะให้นักศึกษาได้นำไปใช้ในกระบวนการศึกษาวิชาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมสำหรับครูนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องบางเรื่องให้นักศึกษาฟังนะครับว่านักศึกษานั้น มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมอย่างไรนะครับลองมาตามดูว่าวันนี้จะเล่าเรื่องอะไรให้นักศึกษาฟังนะครับผม เชิญครับ มาทบทวนกันหน่อย วิทยาศาสตร์คืออะไร เป็นนักศึกษาครุศาสตร์วิทยาศาสตร์เนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วนะวิทยาศาสตร์มีอยู่รอบตัวเราแล้วมีอะไรบ้างล่ะ เยอะแยะไปหมดเลยเนาะ อะไรบ้างที่เป็นวิทยาศาสตร์อะไรบ้างที่ไม่ใช่วิทยาศาสตร์นะครับโหราศาสตร์ไม่ใช่วิทยาศาสตร์นะครับสำหรับคนที่ชอบดูหมอดูหรือไปเชื่อหมอดูอะไรต่างๆเนี่ยไม่ใช่วิทยาศาสตร์นะครับวิทยาศาสตร์มีอยู่รอบตัวเราจริงๆวิทยาศาสตร์ที่เป็นของจริงมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะต้องมีการเรียนรู้กันนะอันนี้นักศึกษาจะต้องทำความเข้าใจให้ดีนะครับว่าวิทยาศาสตร์ที่แท้จริงกับวิทยาศาสตร์ที่เป็นจอมปลอมนั้นมีอะไรบ้างนะครับข่าวปรากฏให้เราเห็นอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับนักศึกษาก็เลือกเชื่อในสิ่งที่พิสูจน์ได้นะครับอะไรที่เป็นวิทยาศาสตร์ต้องพิสูจน์ได้นะครับมีเหตุมีผลนะครับอะไรไม่ใช่วิทยาศาสตร์มันก็พิสูจน์ไม่ได้ไม่ปรากฏข้อเท็จจริงนะครับไม่มีหลักฐานไม่มีพยานหลักฐานไม่มีข้อพิสูจน์ต่างๆนี่ก็ไม่ใช่วิทยาศาสตร์อ่ะไม่เป็นไรลองดูที่ว่านักศึกษาได้เรียนรู้ไปแล้วล่ะเรื่องวิทยาศาสตร์เนี่ยมันคืออะไรนะครับมาลองดูนี่ครับ วันนี้เราจะมาเป็นนักสืบกันครับนักศึกษา มาสืบหาความจริงซิว่าการตายอย่างปริศนาของจระเข้ตัวเนี้ย มันตาย ได้อย่างไรนะครับอะไรที่มันทำให้ไอ้จระเข้นี้ตาย นะครับ นักศึกษาลองนึกสิครับถ้าเห็นภาพนี้แล้วนักศึกษาคิดว่า จระเข้ตัวนี้ ตายได้อย่างไรถ้าเห็นภาพปั๊บตัดสินเลยเนี่ยแหม ก็จะเสียทีนะเราเป็น คุณ เรียนวิชาชีพครูด้านวิทยาศาสตร์เห็นภาพปุ๊บตัดสินเลยหรือเชื่อฟังสิ่งที่เห็นตาเห็นปั๊บตัดสินเลยนี่ ก็จะอาจจะมีหลักการในวิทยาศาสตร์เนี่ยน้อยไปหน่อยนะครับ เรามาสืบหาความจริงกันครับนักศึกษาครับ เสียดายนะถ้าสอนในห้องเรียนเนี่ย จะมีอะไรให้นักศึกษาได้ทดลองนะครับได้เล่นมากกว่านี้นะครับแต่เนื่องจากในภาวะท่ามกลางโรคระบาดอย่างนี้ ไม่เป็นไรฮะลองติดตามสไลด์ต่อไป นะครับ เมื่อเห็น จระเข้ตาย อยู่ในทะเลสาบอย่างนั้นนะครับเราก็ต้องตั้งปัญหาก่อนเลยนะนักศึกษา ปัญหาของเราก็คือว่าการตายอย่างปริศนาของจระเข้ จระเข้มันตายได้ไง ครับ สมมุติว่าผมเป็นหัวหน้าทีมให้นักศึกษามาเป็นทีมที่ได้รับมอบหมายในการสืบหา สาเหตุการตายของจระเข้นะครับ เราควรจะเริ่มต้นจากอะไรครับนักศึกษา ให้เวลาคิด เริ่มต้นจากอะไรครับเริ่มต้นจากอะไร เราควรจะต้องเริ่มต้นจากอะไรเรารู้แล้วมันเห็นจระเข้ตายในทะเลสาบเต็มไปหมดเลยเราควรจะต้องเริ่มต้นจากอะไรครับ ครับเริ่มต้นจาก เข้าไปสำรวจเห็นไหมครับทุกเรื่องราวเนี่ยนะครับที่มันมีปัญหาเนี่ยเราต้องเข้าไปเซอร์เวย์หรือเข้าไปสำรวจไปตรวจสอบหาข้อมูลเบื้องต้นเสมอครับนักศึกษา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวใดๆก็ตามซึ่งเราสงสัยมันมีปัญหา นะครับเราจะด่วนสรุปจากภาพที่เห็นจากสิ่งที่ได้ยินการเล่าเรื่องมาไม่ได้เราต้องเข้าไปสำรวจเข้าไปในพื้นที่จริงเข้าไปตรวจสอบไปหาข้อมูลเบื้องต้นนะครับลองเริ่มต้นอย่างนี้ครับเริ่มต้นข้อแรกเลยเข้าไปสำรวจตรวจสอบหาข้อมูลเบื้องต้น พอเราเข้าไปแล้วทีมนำทีมเข้าไปแล้วนะครับพบว่า ผมพบว่าเนาะนักศึกษาสมมุติว่าเป็นทีมสำรวจเรื่องการตายปริศนาอย่างจระเข้เนี่ยพบว่าจระเข้ในบริเวณทะเลสาบมีอาการผิดปกติดังนี้คือ 1. มีอาการเสื่องซึม ตัวสั่น จระเข้เดินและว่ายน้ำติดขัดมีอาการชักกระตุก ไม่ตอบสนองต่อสิ่งเร้าจระเข้นะโอ้ในบริเวณทะเลสาบนี้ไม่ตอบสนองต่อสิ่งเร้า นอกจากนี้ยังพบว่าไข่จระเข้ส่วนใหญ่ในบริเวณฝั่งทะเลสาบนั้นไม่ฟักเป็นตัวตามธรรมชาติจะต้องฟักออกมาเป็นตัวเลยนะครับแต่นี่ พบว่านักวิทยาศาสตร์ทีมเราเนี่ยเข้าไปพบว่า จระเข้ส่วนใหญ่ไม่ฟักเป็นตัวนะครับ แล้วเมื่อเราไปผ่าชันสูตรศพของจระเข้เบื้องต้นระบุได้ว่า จระเข้ตายมีสาเหตุมาจากการ จมน้ำครับสาเหตุการตายของจระเข้เกิดจากการจมน้ำ ไม่ใช่เรื่องตลกนะครับจระเข้ก็จมน้ำตายได้นะครับสาเหตุการตายเกิดจากการจมน้ำ นะครับ และทีมสำรวจยังพบว่า ในทะเลสาบ มีสาหร่ายสีเขียวจำนวนมาก พบว่าในทะเลสาบมีสาหร่ายสีเขียวจำนวนมาก นักศึกษานะครับ สาเหตุการตายเกิดจากการจมน้ำตายจระเข้จมน้ำตายแล้วบริเวณทะเลสาบนั้นยังมี สาหร่ายสีเขียวจำนวนมาก นะครับ น่าคิดไหมน่าคิดไหม นะครับ ต่อไป เมื่อเราได้ข้อมูลสำรวจเบื้องต้นแล้วเนี่ยเราต้องมาทำไงต่อครับนักศึกษา ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับต้องทำไงต่อ ต้องตั้งสมมติฐานจากข้อมูลเบื้องต้นนะครับอาจจะตั้งยังไงล่ะครับคุณครู นี่มีอยู่3ท่านในทีมบอกว่าเอ๊ะเป็นเพราะน้ำเสียเปล่านะ เอ๊ะหรือสมองของจระเข้ผิดปกติ เอ๊ะหรือจระเข้ติดเชื้อ เอ๊ะพืชสาหร่ายเป็นพิษหรือเปล่า เอ๊ะหรือว่าเกิดจากสารเคมีไอ้เอ๊ะเอ๊ะนี่คือสมมติฐานนั่นเลยนะ ครับพอเราเข้าไปในพื้นที่ปรากฏว่าน้ำเสียไหมสมองจระเข้ผิดปกติเองหรือเปล่าจระเข้ติดเชื้อเองหรือเปล่าหรือ น่าสงสัยนะว่ามันกินสาหร่ายไปเยอะๆเปล่าสาหร่ายเป็นพิษหรือเปล่าหรือมีสารเคมีตกค้างในทะเลสาบ นั่นน่ะสิเห็นไหมครับเราเห็นภาพภาพเดียวเราไม่สามารถตัดสินเลยนะว่าเกิดจากอะไรเนื่องจากเราเป็นนักวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม เราต้องมองรอบด้าน คิดกว้างคิดลึกให้ได้ถึงเหตุผลที่แท้จริงนะครับ เราก็ต้องทดสอบสมมติฐาน สมมุติว่าถ้ามีแนวคิดว่าจระเข้ติดเชื้อแล้วตาย สมมติฐานก็ตั้งแล้วเนาะ สันนิษฐานว่าจระเข้น่าจะป่วยจากการติดเชื้อโรคบางอย่างจนทำให้ไม่สามารถว่ายน้ำได้ข้อสันนิษฐานเบื้องต้นเนาะสมมติว่าเธอคิดว่าจระเข้มันติดเชื้อแล้วตายนะครับ ทำไงต่อล่ะ ก็ต้องไปทดสอบในห้องปฏิบัติการ เมื่อไปทดสอบแล้วทีมเราพบว่าไงครับพบว่าไม่พบเชื้อโรคใดๆไม่ว่าจะเป็นไวรัสแบคทีเรียหรือเชื้อราเลย และยังพบอีกว่าอันนี้คนโบราณเขารู้กันมานานแล้วนะครับว่าเลือดจระเข้มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อโรค หลายชนิดด้วยกันทั้งนี้เพราะในเลือดจระเข้มีโปรตีนชนิดหนึ่งนะครับที่มีฤทธิ์ทำลายเซลล์แบคทีเรียเนื่องจากจระเข้อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำเน่าเสียและมักมันกัดกันเองเนาะจนได้รับบาดแผลร่างกายจึงสร้างโปรตีนขึ้นมาชนิดหนึ่งนะครับเป็นภูมิคุ้มกันจากการติดเชื้อ เลือดจระเข้จึงมักนำไปเป็นยาบำรุงอยู่เสมอเห็นไหมครับบางคนก็เอาเลือดจระเข้ไปรับประทานแล้วมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อโรคต่างๆเพราะนั้นจระเข้ติดเชื้อเนี่ยแหมสมมติฐานนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้เลยนะครับ มาต่อมาอีกข้อหนึ่งสมองผิดปกติ นักวิทยาศาสตร์ก็ไปผ่าครับพวกเราก็ไปผ่าชันสูตรเพิ่มเติมเพราะว่าสมองจระเข้มีลักษณะที่ผิดปกติคือ โดยปกติแล้วเซลล์สมองจะมีสีชมพูสดนะครับแต่ในสมองจระเข้ที่ผิดปกติที่ตายเนี่ยพบว่ามีจุดสีดำกระจายอยู่ในเนื้อเยื่อสมอง จุดเหล่านี้เกิดจากเซลล์สมองที่ตาย ซึ่งช่วยอธิบายถึงสาเหตุของอาการต่างๆเช่นอาการสั่นนะครับกระตุก ไม่ตอบสนองต่อสิ่งเร้ารวมทั้งการที่จระเข้ไม่สามารถว่ายน้ำได้จนจมน้ำตายเนี่ยเพราะเซลล์สมองตายรู้ละสมองพอไปผ่าสมองดูพบว่ามีจุดดำกระจายอยู่ในเนื้อเยื่อสมอง นะครับพอสมองตายก็อธิบายสาเหตุได้เนาะสั่นกระตุกไม่ตอบสนองต่อสิ่งเร้ารวมทั้งการที่จระเข้ไม่สามารถว่ายน้ำได้จนจมน้ำตาย ได้มาอย่างแล้วนะครับว่าเซลล์สมองตาย ตายเพราะอะไรเนาะไม่รู้แล้วคราวนี้นะครับพอเซลล์สมองตายเนาะแต่ว่ามีข้อสันนิษฐานหนึ่งว่าเพราะสารเคมีหรือเปล่า อาการที่เกิดผิดปกติที่สมองจระเข้เนี่ยเพราะสารเคมีหรือเปล่า นะครับทำให้ทีมวิทยาศาสตร์สันนิษฐานว่าอาจเป็นเพราะสารเคมีเห็นไหมครับ พอมีข้อสงสัยต่อแล้วก็ตั้งข้อสันนิษฐานก็ต้องมีการทดสอบกันละครับ เก็บตัวอย่างน้ำและดินมาวิเคราะห์เห็นไหมเกี่ยวข้องกับพวกเราแล้วนะครับเกี่ยวข้องมาตั้งแต่แรกแหละแต่นี้เราก็ต้องเก็บตัวอย่างน้ำดินมาวิเคราะห์หาสารเคมีที่เป็นพิษต่อสมองเช่น ตะกั่วปรอทและยาฆ่าแมลง เนื่องจากบริเวณทะเลสาบมีโรงงานตั้งอยู่เห็นไหมครับเวลาเราเข้าไปสำรวจในเบื้องต้นเนี่ยต้องเขียนแผนที่โดยรอบทั้งหมดเนี่ยเราเห็นว่ามีโรงงานตั้งอยู่นะครับแล้วเมื่อตั้งอยู่นั้นอาจจะเป็นโลหะหนักประเภทตะกั่วปรอทหรือพวกยาฆ่าแมลงหรือเปล่าซึ่งลงไปในน้ำจนเป็นสารเคมีที่อยู่ในน้ำทำให้จระเข้ได้รับสารเคมีชนิดนี้นะครับ ใช่หรือไม่นะครับ แต่ ผลการตรวจในห้องแลบนะครับผลการตรวจตัวอย่างดินและน้ำพบว่า น้ำและดินในบริเวณทะเลสาบพบปุ๋ยนักศึกษาลองดูนะครับพบปุ๋ยที่มาจากฟาร์มบริเวณนั้น คลอรีนที่มาจากสระว่ายน้ำตามอาคารบ้านเรือนที่อยู่ใกล้บริเวณทะเลสาบ คราบน้ำมันเล็กน้อยจากเรือที่ผู้คนบริเวณนั้นใช้เดินทางนะครับ ไม่มีสารตัวใดเลยที่สำคัญคือ ไม่มีสารตัวใดเลยที่เป็นพิษต่อสมองของจระเข้นะครับ เอาละสิ สารเคมีก็ไม่มีสารเคมีตัวใดเลยที่เป็นพิษสมองจระเข้อ้าวอีกข้อหนึ่งสันนิษฐานว่าน้ำเสีย น้ำเสียหรือเปล่านักศึกษาลองดูนะครับจากภาพ จากการวิเคราะห์คุณภาพน้ำนะครับพบว่าปริมาณฟอสฟอรัสและไนโตรเจนสูงมากนั่นมาแล้ว ในฟอสฟอรัสและไนโตรเจนสูงมีออกซิเจนละลายในน้ำต่ำ ปริมาณออกซิเจนในน้ำต่ำมากนะครับพบว่าสาหร่ายสีเขียวจำนวนมากที่พบในบริเวณแหล่งน้ำเป็นชนิดสาหร่ายเซลล์สีเขียวแกมน้ำเงินเอาละครับมาพบแบบนี้เอ๊ะมันจะมีอะไรอยู่นะและสาหร่ายเหล่านี้นั้นสร้างสารพิษที่ทำลายระบบประสาทได้ นะครับเห็นไหมครับสภาพเนี่ยเห็นไหมครับ eutrophication นะครับ algae bloom เกิดปรากฏการณ์ eutrophication โอ้โห ทำให้น้ำในนี้มี สารพิษหรือเปล่านะสาหร่ายที่มันเกิดขึ้นเอ๊ะจระเข้มันเป็นสัตว์กินพืชหรือมันสัตว์กินสัตว์ เราจะบอกว่าไอ้น้ำเสียแล้วจระเข้มันกินถ้ามันกินไอ้สาหร่ายพวกนี้ก็คงกินเป็นเยอะแยะไปหมดแล้วนะครับต่อไปครับลองดูซิ ดังนั้น เมื่อเราได้แนวคิดอย่างนี้เราตั้งสมมติฐานใหม่คือ สาหร่ายเพิ่มมากขึ้นผลิตสารพิษมากขึ้นและสารพิษทำลายระบบประสาทของจระเข้ จนสมองเสียหายและตายในที่สุด มาตั้งสมมติฐานอีกข้อหนึ่งแหละ ข้อแรกก็ไม่ใช่แล้วอันนี้มาตั้งข้อสมมติฐานใหม่นะครับการเป็นนักวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมไม่ง่ายเลยทีเดียวนะครับ ทดสอบสมมติฐานใหม่ครับ ให้จระเข้กินและฉีดสารพิษจากสาหร่ายเข้าไป ต้องทดสอบเนาะ นะครับพบว่าแม้จะได้รับสารพิษในปริมาณสูงมากแต่จระเข้กลับมีอาการผิดปกติน้อยมากเมื่อทดลองในห้องแลบ สรุปว่า ถ้าจะให้สารพิษทำลายสมองได้อาจต้องให้จระเข้กินสาหร่ายจนท้องแตกไปเลย ให้มันตายไปเลยผมว่ามันกินสาหร่ายมากจนท้องแตกมากกว่าที่มันจะได้สารพิษเข้าไปแสดงว่าสมมติฐานข้อนี้เอ๊ะไม่ใช่อีกแล้ว นะครับเพราะนั้นกระบวนการค้นหาเนี่ยนะครับว่าอะไรที่เป็นทำลายสมองของจระเข้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียวสำหรับนักวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมอย่างพวกเรา นะครับ เมื่อข้อมูลที่มีอยู่ไม่สามารถช่วยวิเคราะห์หาคำตอบได้เราจะทำไงดีครับนักศึกษา เราจะทำยังไงดี น่าสนใจใช่ไหมครับ ว่าเราจะทำยังไงดี เราจะต้องพยายามหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับอาการป่วยแบบเดียวกันในงานวิจัยอื่นๆก็คือไปรีวิวเอกสารต่างๆนะครับเพิ่มเติมนะครับไปทบทวนวรรณกรรมที่เกี่ยวข้อง กับงานวิจัยที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ในห้องสมุดในแหล่งวิชาการต่างๆให้มากขึ้นนะครับ มีไหมพอไปหาแล้วพบว่ามันมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งครับ เห็นไหมครับเมื่อไปหาในพื้นที่แล้วเนี่ย ลงพื้นที่ตรวจสอบสภาพแวดล้อมตรวจดินตรวจน้ำตรวจอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วยังไม่หาคำตอบได้ ก็ต้องไปหาจากงานวิจัยไปค้นคว้าหาความรู้จากงานวิจัยพบว่างานวิจัยหนึ่ง เกี่ยวกับลูกปลาแซลมอนที่มีอาการผิดปกติว่ายน้ำไม่ตรงคล้ายคนเมาและตายในเวลาต่อมาเอ้ย ปลาแซลมอนมีอาการผิดปกติเห็นไหมครับ จระเข้ก็มีอาการผิดปกติว่ายน้ำไม่ได้คล้ายคนเมาเหมือนกันนี่เนาะไอ้ปลาก็เหมือนกันเอ๊ะมันเป็นสาเหตุเดียวกันไหมลองดูซิ ทีมวิจัยเราเป็นนักวิจัยต้องหาสารเคมีที่ทำให้ปลาเกิดอาการป่วย แต่ก็ไม่สำเร็จครับ จึงต้องเปลี่ยนแนวคิดเห็นไหมหาคำตอบไม่ได้จึงต้องเปลี่ยนแนวคิดว่าอาการป่วยเหล่านี้ อาจไม่ได้เกิดจากการได้รับสารเคมีแปลกปลอม แต่อาจจะเกิดจากการขาดสารเคมีบางอย่างเห็นไหมครับ สารเคมีกินก็ไม่ป่วยเฮ้ย ถ้างั้นเอาคิดกลับกันนะถ้าเราคิดอะไรทางเดียวเนี่ยมันก็ได้ผลทางเดียวลองคิดกลับสิ มันอาจจะได้สารเคมีแปลกปลอมเข้าไปได้หรือไม่นะครับอาจจะเกิดจากการขาดเคมี ขาดสารเคมีบางอย่าง เราก็ต้องทดลองพ่นสารอาหารต่างๆเท่าที่จะหาได้ให้ลูกปลาแซลมอนนะครับ ปรากฏว่าเห็นนักวิทยาศาสตร์เขาพยายามมากเลยนะครับปรากฏว่าเมื่อพ่นสารไทอามีนลงในตู้ปลาลูกปลาแซลมอนที่เคยมีอาการเซื่องซึมกลับสามารถว่ายน้ำได้อย่างคล่องแคล่วในเวลาไม่ถึงชั่วโมงเอาละสิ สารไทอามีน ที่พ่นลงไป ทำให้ปลาที่ว่ายน้ำไม่ตรง มีอาการผิดปกติคล้ายๆว่ายเซไปเซมาเนี่ยกลับคล่องแคล่ว ได้เวลาไม่ถึงชั่วโมงสารไทอามีนมาแล้วครับ สรุปได้ว่าลูกปลาแซลมอนป่วยตายเพราะขาดสารไทอามีน หรือที่พวกเรารู้จักกันดีในชื่อ วิตามิน B1 แปลกไหม สารไทอามีนหรือ B1 เนี่ย มันช่วยลูกปลาได้ นะครับ แสดงว่า จระเข้ขาดวิตามิน B1 เหรอโอ้โหถ้าพูดไปคงจะหัวเราะกันใหญ่นะครับ ว่าเอ้ยจริงเหรอจระเข้ขาดวิตามิน B1 แต่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในทะเลสาบแห่งนี้ครับนักศึกษา เพราะไทอามีนคือวิตามิน B1 เป็นวิตามินที่ละลายน้ำได้นะครับมีหน้าที่เป็นตัวช่วยในการเผาผลาญสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตและมีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาท การขาดวิตามิน B1 จะทำให้เกิดโรคเหน็บชาที่ผู้หลักผู้ใหญ่คนเฒ่าคนแก่หรือบางคนขาดเหน็บชาเป็นโรคเหน็บชานะครับก็ขาดวิตามิน B1 นะครับซึ่งเป็นอาการผิดปกติของระบบประสาทอย่างหนึ่งนะครับชาตามปลายมือปลายเท้าต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะขาดวิตามิน B1 นะครับในคนนะจระเข้ก็ขาดได้เหมือนกันเอาละสิ เกิดอะไรขึ้นกับจระเข้ เพราะนั้นสมมติฐานใหม่ของเราก็คือว่าจระเข้ตายเพราะขาดวิตามิน B1 ถ้าเราพูดสมมติฐานนี้ตั้งแต่แรกนะตั้งแต่แรกเนี่ยโอ้โหคนก็คงขำกันนะ แต่สุดท้ายเป็นอย่างนี้ครับ นักวิทยาศาสตร์จึงทดลองให้วิตามิน B1 กับจระเข้ปรากฏว่าอาการผิดปกติ ต่างๆค่อยดีขึ้น อาการสั่นกระตุกหายไปตอบสนองต่อสิ่งเร้ามากขึ้น และสามารถว่ายน้ำได้ สรุปได้ว่าจระเข้ป่วยเนื่องจากขาดวิตามิน B1 เช่นเดียวกับลูกปลาแซลมอน อาการผิดปกติต่างๆของจระเข้เป็นอาการที่เกิดจากระบบประสาท ผิดปกติอย่างรุนแรงเนื่องจากขาดวิตามิน B1 ครับนักศึกษา แล้วมันขาดได้ไงเนี่ยจระเข้ วิตามิน B1 มันหายไปไหนอะ อะไรที่ทำให้จระเข้นับร้อยนับพันเกิดการขาดสารอาหารขึ้นมาพร้อมๆกัน ทั้งที่ร่างกายต้องการขาดวิตามิน B1 เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเนี่ยแปลกมากในทะเลสาบแห่งนี้นะครับ จระเข้ได้รับวิตามิน B1 จากไหนนักวิทยาศาสตร์ต้องตั้งละ เฮ้ยมันมาจากไหนอะ B1 จากการกินอาหารถูกไหม ดังนั้นนักวิทยาศาสตร์จึงเก็บข้อมูลพฤติกรรมการกินอาหารของจระเข้โอ้โหเรื่องยาวเลยนะครับงานวิจัยที่นี้ผมบอกเลยนะครับถ้าใครติดตามมาเนี่ยใช้เวลา7เดือนเกือบปีอะครับ จึงเก็บข้อมูลพฤติกรรมการกินอาหารจระเข้นะครับทีมนักวิทยาศาสตร์เสี่ยงอันตราย ไม่เสี่ยงอันตรายก็คงไม่ได้นะครับจับจระเข้เป็นๆมาง้างปาก ให้เราไปทำถ้าเราไม่ชำนาญก็คงโดนงับนะครับง้างปากฉีดน้ำล้างเพื่อนำเศษอาหารมาวิเคราะห์ตลอดระยะเวลา7เดือนโอ้โหทำ7เดือนเลยง้างปากจระเข้ล้างน้ำล้างปากจระเข้ล้างน้ำเอาเศษอาหาร พบว่าจระเข้ในทะเลสาบที่กินไปเนี่ย เป็นปลาอเมริกัน gizzard shad มากปกติ ไอ้คำว่า Gizzard shad เนี่ยถ้าไม่มีคำว่าอเมริกันข้างหน้าเนี่ยถ้าบ้านเราพวกไอ้ gizzard shad นี่ก็คือพวกปลาชะโดนะครับแต่ถ้ามีคำว่า American gizzard shad เนี่ย มันเป็นปลาคล้ายๆลักษณะคล้ายๆปลาตะเพียนนะปลาของอเมริกันเขานะครับ ลักษณะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ American gizzard ไอ้เข้กิน ปลาตัวนี้มากไป ทำให้จระเข้ขาดวิตามิน B1 อ้าวแล้วไอ้ปลาตัวนี้ล่ะ เนื้อเยื่อของปลามีเอนไซม์ชนิดหนึ่ง เรียกว่าไทอามิเนสในระดับสูง เอนไซม์ชนิดนี้ทำหน้าที่ย่อยสลายไทอามีนหรือวิตามิน B1 เอาละสิ เอาละสิ เริ่มรู้แล้วนะครับ นักวิทยาศาสตร์ทั้งทีมจึงประเมินว่าเอนไซม์ไทอามิเนส มากพอที่จะทำลายวิตามิน B1 ทั้งหมดที่มีในอาหารทำให้จระเข้ขาดวิตามิน B1 อย่างรุนแรง เห็นไหมครับมากินปลาชนิดเนี้ยไอ้ gizzard shad เนี่ยมากเกินไป American gizzard shad มากไปเนี่ยก็ทำให้วิตามิน B1 หายไป ขาดวิตามิน B1 อย่างรุนแรงทำให้ตายนะครับเอาละครับ เราทดสอบสมมติฐาน ว่าเรารู้แล้วยังไม่แน่ใจแต่เราต้องทดสอบสันนิษฐานเพื่อความแม่นยำและถูกต้องมากขึ้นว่า จริงๆจระเข้ตายเพราะกินปลาไหมถ้าพูดไปก็ขำกันนะครับแต่จริงๆแล้วตายเพราะเรื่องนี้จริงๆจระเข้ตายเพราะกินปลา American gizzard มากเกินไป ลองดูนะครับให้จระเข้กินปลา gizzard สัตว์3 ครั้งต่อสัปดาห์ พบว่าจระเข้ค่อยซึมเคลื่อนไหวน้อยมีการกระตุกเช่นเดียวกับจระเข้ที่ทะเลสาบเขาเอาจระเข้ที่อยู่ในบ่อนะมาทดสอบเอาปลาชนิดนี้ให้กินเลย3 ครั้งต่อสัปดาห์นะครับปรากฏว่าเครื่องซึมก็แสดงว่าอาการผิดปกติของจระเข้ที่ทะเลสาบเกิดจากการกินปลาชนิดเนี้ย gizzard shad จำนวนมาก ทำไม ปัญหานักวิทยาศาสตร์เขาไม่ได้คิดจบแค่นั้นครับเขาต้องตั้งคำถามอีกว่าอ้าวทำไมในทะเลสาบมีปลา gizzard อยู่อย่างหนาแน่น ทำไมอ่ะ gizzard shad เนี่ยมันมีอยู่อย่างหนาแน่นเพราะอะไรอ่ะ ปรากฏว่าไอ้ปลาชนิดนี้นะครับเจริญเติบโตได้ดีที่น้ำค่อนข้างเน่าเสียมีออกซิเจนต่ำและกินสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินเป็นอาหารหลักเห็นไหมครับ ไม่ใช่จบแค่ว่าจระเข้ขาดวิตามิน B1 ต้องสงสัยและวิเคราะห์ต่อไปให้ได้ว่าเอ๊ะทำไมปลาชนิดนี้มันมีมากจนจระเข้จับมาเป็นกิน เป็นอาหารของมันนะครับ สรุปผลการสืบสวน ได้ผลแล้วนะครับการตายจระเข้เป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ทางสิ่งแวดล้อมเราจะเน้นเขียนพวกนี้นะครับว่าเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ เกิดจากอะไรล่ะบริเวณโดยรอบเห็นไหมนักศึกษาเห็นไหมครับสิ่งแวดล้อมทุกสิ่งนะครับ จะต้องมีความสัมพันธ์กันนะครับเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่เป็นวัฏจักรเสมอนะครับ การตายของจระเข้เป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ก็เพราะว่าปุ๋ยจากฟาร์มถูกชะล้างลงสู่ทะเลสาบ สาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินเจริญเติบโตมากผิดปกติในออกซิเจน นะในน้ำที่มีออกซิเจนต่ำๆเนี่ยไอสาหร่ายพวกนี้มันเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็ผลิตสารพิษ ทำให้ปลาหลายชนิดตายแต่เหลือแต่ไอตัวเนี้ยไอปลาชนิดเนี้ย gizzard shad หรือ American gizzard shad เนี่ย มาก เมื่อมีมากจระเข้ก็กินนี้เป็นอาหารเมื่อกินปลาชนิดนี้เป็นอาหาร วิตามิน B1 ก็ลดลงลดลงจระเข้ก็ขาดวิตามิน B1 จระเข้ก็จมน้ำตายครับผม เพราะนั้นก็กลายเป็นเรื่องที่ เอามาเผยแพร่ใน National Geography นะครับเรื่องของ Zombie Alligator หรือจระเข้ซอมบี้เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงครับที่ทะเลสาบกริฟฟินรัฐฟลอริดาสิ่งที่เกิดขึ้นคือมีจระเข้หลายสิบตัวนอนตายหงายท้องอยู่ในทะเลสาบและตายเพิ่มขึ้นทุกวัน สร้างความประหลาดใจให้กับชาวบ้านแถวนั้นจึงส่งทีมสำรวจนะครับทีมนักวิทยาศาสตร์เข้าไปสำรวจและตรวจพบและแก้ไขปัญหานี้ที่เกิดขึ้นเห็นไหมครับ มันมีความเกี่ยวเนื่องต่อเนื่องเป็นวงจรเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ต่อเนื่องกัน เรามองเห็นจระเข้นอนตายเราจะตัดสินใจอย่างเดียวว่าตายเพราะเหตุใดเหตุหนึ่งไม่ได้เราต้องไปวิเคราะห์นะครับไปตั้งปัญหาตั้งสมมติฐาน มีปัญหามีสมมติฐานมีการทดสอบทดลองค้นคว้าและหาความจริงในเรื่องที่เกิดขึ้น จะมองแต่ตาอย่างเดียวแล้วตัดสินไม่ได้ นะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับสิบตาว่าอะไรสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นตาเห็นแล้วก็ยังไม่เท่าไหร่มือคำนะครับมือคำก็ไม่เท่าไหร่ต้องมีการทดสอบทดลองนะครับวิเคราะห์วิจัยจนได้ผลที่เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับนักวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมจะต้องมีความรอบรู้เรื่องเหล่านี้ครับนักศึกษา ครับท้ายสุดแล้วเนี่ยผมอยากจะมีคำถามทบทวนนักศึกษาทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ให้นักศึกษาสรุปสาระสำคัญที่ได้จากการเรียนรู้เรื่องจระเข้ซอมบี้ครับสรุปสาระสำคัญได้แล้วส่งในสัปดาห์ต่อไปครับ วันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับนักศึกษาทุกท่านครับสวัสดีครับ